เดี๋ยวเขาบอกเองนะเขาบอกเอง
แล้วก็จะพา
สวัสดีค่ะพี่ตองเค สวัสดีค่ะ
ไปมาก็ดีแล้ว เป็นยังไม่ต้องเก็บขยะ
ถ้าขับไม่เป็นเอากุญแจมาเดี๋ยวขับให้
ช่าง ปฏิภาณช่างวัดบุโชค ใช่มันเถอะ เขาก็เขาก็มีสิทธิ์จอดเพราะว่าเขาจอดเขาก็บ่รู้แล้ว เขาก็บ่ได้เขียนป้ายเขียนหยังบอกเขา ตรงไหนเป็นร่มเขาก็จอด
ฉันไปบอก
เออ
มีงาน โอ้แต่มันจอด งานจอด วัดบอกวัด
บอกเขาบ่ได้
ไปแล้ว
เพราะว่า
เขาไม่ไปเขาถอย
ของเขาน่ะมันบ่ชัดเจนวัดเขาน่ะมันไปพูดเขาจะทำผิดเขา เอออันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าเขาบ่ได้มีระเบียบเรียบร้อย
ตัวเองไปแล้วจะมาใช้เขาไปต่อ
เขาต้องเขียนป้ายว่า ตรงนี้เป็นที่จอดรถได้ช่วงนั้นช่วงนี้นะนี่ที่จัดงานเขาต้องทำ
มาเลยได้
ใช่
ฉันฉันไปที่ใจ
เขาเขาเฮ็ดบ่ละเอียดเขาไปบอกเขาแบบนี้มันบ่ได้ดอกมันเข้าใจกัน
ฉันไปที่ก็ต้น
แม่น
ไม่
ใช่มันต้องทำพื้นที่เขาให้มันชัดเจน
ติดไป
เราไปบอกเขาปุ๊บเขาจะว่าเราอ่ะ อืมเขาจะหาว่าวัดเราเจ้าของ
ติดก็ต้นบุกวง
ใช่มันทำให้เขาชังเรา อุ้ยวัดผู้โชคเป็นจะชังเถอะที่ว่าไปจอดตรงนั้นก็บ่ได้ตรงนี้ก็บ่ได้ มันเป็นว่าสั่นต่อคนมันคิดบ่คือกัน
ทำไมมีแต่คนถึกบึกบึนแท้
โอ้ย
ไหวไหมล่ะเอานัก
หนักเลยหัน
โอ้โหยังยัง ยังยังยังไม่ช่วยกูอีก โอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้
เอา อย่างนี้แหละ กระดกตั้งเพิ่งมันจะดังไง
ทำให้มันดังๆไง
มันจะดัง
วัดเรามันยังไม่ทันได้เป็นระเบียบ
เออแค่กดลงเพิ่งมันก็ มันจะดัง ดังก็ดัง มันเพิ่งเดียวดอก นู่นน่ะลงมา กระดก มันจะดังไปเอา เออเพิ่งเดียว
เดี๋ยวจอดพอเลยทีนี้ยืนมา
เดี๋ยวดูหัวก่อนก็ได้
เขามีอะไร
มันก็เหลือแค่นอนเดียวนี่
ไปดูไหม
ไปกินหอมเปรี้ยวๆมีอะไรไหม
มันเหลือแค่นอนเดียว
ฮะ
เปรี้ยวก็มีแต่มะนาวเนาะ
ดูเถอะ โอ้ยกวนนี่แก
ไปหามะนาววัดกินบ่
จะต้องมีห้อยขึ้นเหรอมีได้ห้อยขึ้น
พี่ยองสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณตุ้ยพี่รัชยาสวัสดีครับ <laughs> ไอ้แตง เอา มาเฮ็ดงานเอาบักจกตีเอาบักจกกินนมอยู่แล้ว คุณยองดีครับจากไอ้แตงครับนะครับผม ไปก่อน บ่ถ่ายแม่ชี แม่ชีเขาไปงานนู่นไปร่วมงาน <laughs> มาถ่ายแม่ชีให้เบิ่ง เอาไปเบิ่ง ทางนู้นค่ะนะ นู่น เบิ่งทางนู้นเด้อค่ะนะ
นู่นนะนะ
แม่ชีอยู่ในงานหมด เขากำลังสวดอยู่
ไปดูตลาด มา มามามาเดี๋ยวคนมาทำให้ฟังยายผมว่าเขาหายเด้อทางหายตายเท ของทางหายตายเทเด้อ
ไปจอดละ
ไปครับ